สวัสดีนะคะทุกคนเมื่อกี้เหมือนเน็ตมันหลุดไปนะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมาพูดใหม่นะคะเริ่มใหม่นะคะ ก็คือเดี๋ยวครูขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาปักหมุดคนที่ใช่นะคะ ด้วยกฎแรงดึงดูดกัน เนาะ เมื่อกี้เหมือนสายเข้านะคะแล้วมันก็หลุดไปเลย นะคะ หลายๆคนนะคะเคยมีความรักเนาะแต่อาจจะรู้สึกว่า ยังไม่เจอคนที่ใช่สักที ยังรู้สึกไม่โอเคสักทีนะคะไม่เป็นไรมาเดี๋ยววันนี้ครูอูจะมาสอนเรื่องการปักหมุดนะคะคนที่ใช่ โดยการที่เราเนี่ยจะใช้กฎแรงดึงดูดนะคะเป็นตัวที่ทำงานช่วยเราดีไหมคะฉะนั้นนะคะอย่างแรกเลยนะคะเหมือนที่ครูอูเคยบอกไปในทุกๆครั้งว่าการที่เราเนี่ยจะได้คนที่ใช่หรือต้องการ คนที่แบบว่าใช่สำหรับเราเนี่ยเราก็ต้อง checklist ถูกต้องไหมคะ checklist คนที่ใช่เรามาก่อนว่าคนที่ใช่ของเราอ่ะคือต้องเป็นแบบไหนทุกอย่างอยากให้ทุกคนละเอียดนะคะอยากให้ทุกคนเขียนโดยละเอียดเพราะมันเคยมีประสบการณ์นะคะของลูกศิษย์มาแล้วโดยการที่ครูให้เขาเนี่ยไปปักหมุด แล้วเราจะใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยแหละเป็นตัวที่แบบดึงเข้ามาแต่ได้จริงแต่ปักคือแต่ในการเขียน list อะค่ะเขาเขียนไม่ละเอียดมันก็เลยมีบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดพลาดไปมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้บางอย่างนิดๆอะค่ะที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ต้องการคือมันก็พ่วงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นครูจะเน้นย้ำเสมอว่าใน list ที่เราเขียนนะคะ ยิ่งชัดเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะยิ่งชัดเท่าไหร่ยิ่งดีทีนี้พอเวลาที่เรานะคะได้ สิ่งที่เราเนี่ย checklist มาแล้วเสร็จปุ๊บนะคะ โดยครูจะต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายๆคนเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดเลยครูจะมาพูดถึงหน้าที่ของกฎแรงดึงดูดกันเนาะเผื่อบางคนไม่ได้เข้าใจแล้วคุณก็จะได้เข้าใจเนี่ยตรงกันก็คือกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาจะทำงานต่อเมื่อเขาใช้เราเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนนะเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาจะดึงดูดติดคือเขาต้องใช้ตัวเราเป็นตัวขับเคลื่อนฉะนั้นเวลาที่คุณถามตัวคุณก็ต้องขับเคลื่อนไปด้วยเช่นเหมือนกับว่าบางคนบอกว่าอยากได้เงินแบบ1 ล้านบาทแล้วคุณก็แบบว่าเฮ้ยภาวนาจิตขอจักรวาลทีนี้พอเวลาที่คุณขอแบบ ขอจักรวาลไปแล้วปุ๊บเนี่ยทำไมคุณถึงดึงดูดไม่ติดทำไมคุณถึงดึงดูดไม่ได้แล้วหลายๆคนก็เคยทำแล้วแล้วคุณก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ผล เพราะอะไร นะคะมันมีหลายเหตุการณ์มากเลยที่ทำให้คุณน่ะไม่ได้ผลพอเวลาที่คุณบอกว่าเฮ้ยอยากได้เงิน1 ล้านบาทแต่คุณไม่ทำงานอะ ถามว่าเงิน1 ล้านบาทมันจะมาหาคุณได้ยังไงถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณอยากจะใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลตัวคุณเองเนี่ย จะต้องเป็น แรงขับเคลื่อนเพราะเขาจะขับเคลื่อนตัวคุณเนี่ยไปนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยดึงดูดสิ่งนั้นได้สำเร็จสิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องมีในตัวคุณเลยคือหนึ่งเนี่ย ความเชื่อแน่นอนแหละความเชื่อมันต้องเกิดก่อนนะคะความเชื่อความศรัทธานะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยสำคัญมากๆคือคุณจะ ไม่ลังเลสงสัยในการที่คุณขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปอ่ะห้ามลังเลสงสัยเด็ดขาดนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบกันนะคะว่ามันจะเชื่อมติดได้ยังไงนะคะเวลาที่ เราเนี่ยเช็คปักหมุดคนที่ใช่ไปแล้วถูกต้องไหมคะทีนี้ครูอยากให้ทุกคนนะคะไปหาเวลาระหว่างวันนะคะช่วงไหนก็ได้เอาที่คุณสะดวกเอาที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนั้นคุณสามารถทำสมาธิได้ดีก่อนนอนหรือแบบเฮ้ยตื่นเช้ามาหรือว่าช่วงไหนก็ได้อะค่ะที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณรีแลกซ์อะคุณสบายแล้วอะและให้คุณแบบนี้นะคะ หลับตาลงนะคะให้คุณหลับตาลงนะคะหายใจเข้าหายใจออกก็คือสมาธิ อยู่ที่ลมหายใจนะคะทุกอย่างคุณต้องอยู่กับแบบ อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้อะแต่ให้คุณรู้ตัวเพราะว่าเพื่ออะไรเพื่อจะทำให้สภาวะจิตของคุณเนี่ยมันไม่ฟุ้งเพื่อที่จะทำให้แบบว่าเฮ้ยข้างในอะบางคนน่ะ นั่งสมาธิไม่ได้นะคะพอรู้สึกว่าฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าความคิดอ่ะมันพาเราไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วเราก็ทำสมาธิไม่ได้นะคะสิ่งที่จะทำให้เราสลัดความฟุ้งนั้นออกได้นั่นก็คือการที่เราเนี่ยกลับมาที่ลมหายใจหรือมาอยู่สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ค่ะของร่างกายเรานะคะและให้เรานั่งสมาธินะคะนั่งสมาธิพอคุณรู้สึกว่าเฮ้ยสภาวะจิตใจอ่ะข้างในมันไม่ฟุ้งอ่ะข้างในมันรู้สึกว่า มันโล่งแล้วอะมันแบบสงบแล้วอะค่ะ ก็ให้คุณนึกถึงภาพนะคะภาพที่คุณเนี่ยต้องการผู้ชายคนนั้นอยากให้คุณจินตนาการว่าคุณเนี่ยไปอยู่ที่ไหนสักที่ก็ได้ แล้วคนคนนั้นเข้ามาแล้วคุณกับเขาว่ามีกิจกรรมอะไรร่วมกันเขาแบบเฮ้ยดูแลคุณแบบไหนเขา take care คุณยังไงให้คุณเห็นภาพในนั้นทั้งหมดนะคะของการนั่งสมาธินั่งไปเลยแล้วคุณก็เห็นภาพนะคะในสิ่งที่แบบเฮ้ยคุณทำอะไรกันอยู่นะคะคุณไปอยู่ที่ไหนเขา take care คุณยังไงเขาดูแลคุณยังไงนะคะในภาพจินตนาการนั้นนะคะอยากให้ทุกอย่างมันชัดเจนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรู้สึกของคุณที่ได้รับตรงนั้น keyword ที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึก จำอันนี้ให้ดีนะคะความรู้สึกของการที่คุณนั่งสมาธิแล้วคุณจินตนาการ ตอนที่คุณได้รับความรักจากคนคนนั้นนะหรือได้อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดี จำความรู้สึกตรงนั้นให้แม่นนะคะจำให้แม่นเลยนะคะสำคัญมากเลยตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยจะดึงดูดติดหรือไม่ติด นะคะมันอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะให้คุณนะคะจำ keyword ของความรู้สึกเนี่ยไว้ให้ดีนะคะพอเวลาที่คุณนึกถึงภาพนั้นเสร็จอะค่ะก็ให้คุณแบบลืมตาขึ้นนะคะและจดจำความรู้สึกนั้นไว้และในทุกๆวันให้คุณเนี่ยมาเวียนทำซ้ำนะคะของการนั่งสมาธิในทุกๆวันและเอาความรู้สึกของคุณที่ได้รับตรงนั้นนะคะให้มันฉายซ้ำแล้วซ้ำอีกฉายซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก และขอให้คุณมีความเชื่อว่า คนคนนี้ จะได้มาจริงๆคนคนนี้จะเข้ามาหาคุณจริงๆ แต่คุณต้องเปิดรับทุกอย่างออกหมดนะคะและในการที่คุณเหมือนจะใช้ในกฎเรื่องของแรงดึงดูดเนี่ย ห้ามลังเลสงสัยเราจะไม่มีการลังเลสงสัยว่า เราจะได้สิ่งนั้นมาได้ยังไง คนคนนั้นจะเข้ามาหาเราได้ยังไง คุณต้องมีความเชื่อและความศรัทธาก่อนว่าเขาจะมาถูกต้องไหมคะแล้วคุณต้องวางใจให้เป็นเดี๋ยวทุกอย่างอะค่ะ จะถูกจัดสรรมาให้คุณเองนะคะครูถึงบอกว่ากฎของแรงดึงดูดเนี่ย ไม่มีใครสามารถทำให้เราเนี่ยเข้าไปถึงจุดนั้นได้ต่อให้คุณจะไปเสียเงินเรียนแพงแค่ไหนก็แล้วแต่ ไม่มีใครพาคุณเข้าถึงกฎแรงดึงดูดได้นอกจากคุณจะลงมือทำเองนะคะคุณจะสัมผัสสิ่งนี้ได้ด้วยต่อเมื่อคุณลงมือทำค่ะต่อเมื่อคุณทำมันจริงๆนะคะแล้วคุณลองดูผลลัพธ์นะคะหลังจากนั้นที่คุณทำเวียนซ้ำๆซ้ำๆแล้วเปิดใจเข้ามาระหว่างที่คุณเปิดใจ คุยกับใครก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็จะ checklist จากสิ่งที่คุณเนี่ย list ไว้ถูกต้องไหมคะว่าคนที่ใช่ของคุณว่าคนนี้เขาใช่ไหมเขาตรงสเปคคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณจะเป็นผู้เช็คและสุดท้ายเนี่ยคุณจะเป็นผู้เลือกค่ะ คุณจะเป็นผู้เลือกแต่ให้คุณน่ะนะคะทำสมาธิอยู่ตรงนั้นเพื่อให้ดึงดูดชีวิตคู่และคนที่ใช่ของคุณเข้ามานะคะคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อครูก็ได้นะคะอันนี้คือมันเป็นความรู้ที่แบบว่า มันเขาเรียกว่ายังไงอะคือแบบมันเรียวอะแล้วคือเคยเอาไปให้คนใช้นะคะและได้ผลจริงดึงดูดคนได้จริงๆนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจว่าคุณอยากจะแบบเฮ้ยไปต่อไหมอยากจะลองดูไหมทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะคุณจะสังเกตได้ว่าความรักของคุณเนี่ยเวลาที่มันเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งที่มันรู้สึกว่าตอนคบกันเนี่ยมันรู้สึกแบบหวานไปหมดถูกต้องไหมซึ่งมันไม่แปลกนะคะมันเป็นเรื่องปกติของการที่เราคบใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วแบบมันจะมีเรื่องของแบบความหวานเข้ามามีอะไรเข้ามาเนี่ย 1 ปีบางคนนะคะใช้เวลา1ปีไม่ถึงปี3ปี5ปีนะคะความรักมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ ตามแบบเขาเรียกว่าไงดีตัวตนของเขาและเราดีกว่าที่มันออกกันมามากขึ้นนะคะเป็นตัวเองกันมากขึ้นมันก็เลยส่งผลทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันถูกกระทบ กระทั่งกันนะคะจากการทะเลาะด้วยนิสัยอารมณ์ด้วยแบบ เขาเรียกว่าความเป็นตัวตนของอีกคนนะคะจนมากระแทกกันจนบางคนเนี่ยอยู่กันไม่ได้แต่พอเวลาที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่ารักเหมือนเดิมแล้วอะแล้วคุณก็จะเริ่มโทษกันแหละเริ่มโทษอีกฝ่ายว่าไม่ดีเริ่มโทษอีกฝ่ายว่าเฮ้ยทำไมต้องมีคนอื่นทำไมถึงเป็นคนนิสัยแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยากให้หยุดไปก่อน แต่ครูถามว่า คนที่เลือกคนคนนี้เข้ามาคือใคร คือตัวเราถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะมันไม่มีใครผิดมันไม่มีใครถูกแต่เราอาจจะดูไม่ดีหรือเขาอาจจะไม่เผยตัวตนหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดนะคะความอุบัติเหตุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเนี่ย ปักหมุดนะคะชีวิตคู่หลังจากเนี้ยถ้าเราจะเอาใครจริงๆมาเป็นชีวิตคู่อ่ะคุณต้อง checklist นะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่ checklist ให้มันดีเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนคุณเนี่ยไปฟ้าใครมาก็ไม่รู้อ่ะไปฟ้าสิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็คบกันแบบไปตามๆกันเหมือนที่ครูเคยพูดไปในหลายๆคลิปนะคะว่าพอคบกันก็ศึกษาดูใจกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนเพื่อกันแต่สุดท้ายแล้ว ภาพสุดท้ายของคุณที่คุณต้องการอ่ะ มันไม่เห็นน่ะเหมือนมันเห็นแค่แบบว่าเนี่ยเห็นแค่แบบว่าต่อกันต่อกันแต่ไม่เห็นภาพสุดท้ายอะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเหมือนกับแบบ checklist สิ่งนั้นออกมาในคนที่ใช่ของคุณออกมาค่ะ คุณจะรู้เลยว่าภาพสุดท้ายอะของคุณมันจะไปจบที่ไหนคนเนี้ยเขาสามารถเป็นภาพสุดท้ายของคุณได้ไหมอันเนี้ยเขาเรียกว่าการทำการบ้านของการเช็คคนที่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณใช้กฎแรงดึงดูดร่วมนะคะ การมาเนี่ยนะคะมันจะได้ไวกว่านั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณอ่ะจูนติดหรือไม่ติดด้วยนะคะกฎแรงดึงดูดมันไม่ใช่ว่าดูเหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คุณคิดนะคะแต่คุณค่อยๆทำค่อยๆปรับไปค่อยๆทำเหมือนที่ครูบอกนะคะแล้วคุณลองดูผลลัพธ์หลังจากนั้นนะคะให้คุณ ทำสม่ำเสมอทำปฏิปต่อนะคะเดี๋ยวผลลัพธ์มันมาเองนะคะเดี๋ยวผลลัพธ์มันมาเองนะคะชีวิตคู่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า เราต้องเลือกให้ดีอะถ้าเราเลือกไม่ดีนั่นแปลว่าเฮ้ยหนึ่งเนี่ยเราเสียเวลานะคะเสียเวลาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีความสุขกับจุดที่แบบเราอยู่ด้วยแล้วพอเวลาที่ความผูกพันอะมันเริ่มก่อตัวหรือการที่เราแบบเฮ้ยปักใจไปคบใครสักคนหนึ่งอะมันก็ต้องมีความรู้สึกต่างๆเข้ามาทีนี้เวลาที่เลิกกันนะคะ มันก็มีความเจ็บปวดสุดท้ายคนที่เสียใจมากที่สุดมันก็คือตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกให้มันดีนะคะเลือกคนที่ใช่ดีกว่านะคะเลือกคนที่ใช่สำหรับเราในสิ่งที่เราต้องการดีกว่าไม่อย่างนั้นนะคุณจะกลายเป็นแบบสับสนกับความรักแบบไม่รู้จักจบสิ้นน่ะบางคนมีปัญหาซ้ำๆรักๆเลิกๆรักๆเลิกๆแล้วก็คือ เหมือนให้อภัยไปแต่สุดท้ายแล้วก็ซ้ำรอยแผลเดิมนะคะนั่นคือคุณไม่ได้ตัดสินใจเลือกหรือคุณไม่ได้คัดคนที่ใช่ของคุณเลยนะคะรักก็คือรักเขาถึงบอกว่าความรักเนี่ยครับทำให้คนตาบอดจริงค่ะความรักทำให้คนตาบอดนะคะบางคนกลัวไปซะทุกอย่างเลยกลัวการเริ่มต้นใหม่เสียเวลานะคะแบบ ไม่กล้าเลิกเสียดายเวลาเสียดายนู่นนี่นั่นแต่สิ่งที่ถามว่ามันใช่สำหรับคุณจริงๆไหมอะถ้าย้อนกลับไปดูคุณจะเจอคำตอบนะคะทุกวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าการที่เราจะเลือกคู่เนี่ยมันมีข้อมูลให้ support เราแบบเยอะมากเลยถ้าย้อนไปแบบเฮ้ยสมัย10ปีก่อนน่ะมันไม่เคยมีใครมาพูดว่าเฮ้ยการที่เราจะเหมือนกับแบบคัดคนที่ใช่อ่ะหรือแบบหาใครสักคนหนึ่งที่แบบมันดีอ่ะมันต้องมีวิธีการยังไงบ้าง1 2 3 4นะคะถือว่า ตอนนี้ใครที่ยังไม่มีคู่อ่ะแล้วคุณได้รับข้อมูลของการเลือกคู่เนี่ยที่จะไปสแกนนะคะถือว่าคุณโชคดีมากเลยคุณไม่ต้องลองผิดลองถูกนะคะสิ่งที่คุณทำหน้าที่ให้ดีคือคุณต้องสแกนให้ดีเท่านั้นเองนะคะเขียน list ของคุณที่ใช่และสแกนออกมาให้ดีนะคะสำหรับคลิปนี้ครูหวังว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะและครูบอกเลยนะคะว่า ผลลัพธ์เนี้ย ครูเคยเอาไป test แล้วนะคะมีคนดึงดูดแล้วได้ผลด้วยนะคะมีคนดึงดูดแล้วได้ผลด้วยนะคะแต่สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณก็แค่เอากลับไปลงมือทำนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอุ๊ที่ปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะก็มาให้ข้อมูลกันดีๆอีกแล้วนะคะครูอุ๊หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนวันนี้นะคะครูอุ๊ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะเอาไปใช้แล้วคุณเกิดผลลัพธ์นะคะคุณ inbox เพจนะคะมาบอกครูอุ๊ทีว่าคุณเอาข้อมูลเนี้ยกลับไปใช้แล้วคุณได้ผลลัพธ์อย่างไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูอุ๊ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ